ดูแลอย่างไรเมื่อคนใกล้ตัวมีอาการ PTSD PTSD โรคเครียดจากเหตุการณ์ร้ายแรง มักเกิดกับผู้รอดชีวิต หรือหลังเผชิญเหตุการณ์สะเทือนใจอย่างรุนแรง ผู้ป่วยจำเป็นต้องได้รับการดูแลสุขภาพกาย ควบคู่กับการดูแลสุขภาพจิตให้อยู่กับปัจจุบัน คนใกล้ตัวผู้ป่วยจึงควรปฏิบัติตามคำแนะนำดังนี้ หนึ่ง พาไปพบแพทย์หรือนักจิตบำบัดตามนัด ดูแลเรื่องการกินยาและปฏิบัติตามคำแนะนำของแพทย์ สอง เฝ้าระวังสังเกตอารมณ์ ความรู้สึก อาการเสี่ยงต่างๆ เช่น เศร้า ร้องไห้ตลอด แยกตัว มีความคิดอยากตาย ควรรีบพามาพบแพทย์หรือปรึกษาสายด่วนสุขภาพจิต หนึ่งสามสองสาม สาม ส่งเสริมการแสดงออกทางอารมณ์ให้เหมาะสม เช่น อยากร้องไห้ ร้องออกมาเลยนะ กลัวใช่ไหม เราอยู่ตรงนี้เป็นเพื่อน ไม่ได้ทิ้งไปไหน สี่ ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ใส่ใจ ยอมรับ และให้ความสำคัญกับการฟัง อารมณ์ ความรู้สึก โดยไม่ล้อเลียนความผิดพลาด ไม่ชวนคุยหรือบังคับให้เล่า ห้า พยายามพูดคุยทางบวก เสริมสร้างแรงจูงใจ เช่น เมื่อรู้สึกว่าจะควบคุมตัวเองไม่ได้ ลองหลับตาแล้วสูดลมหายใจเข้าออกช้าๆ ให้คิดใหม่ว่าเคยทำได้และสามารถทำได้ดีด้วย หก ลดการรับฟังข่าวที่ทำให้เกิดความตึงเครียด ไม่พาไปเจอสถานที่หรือสิ่งที่ทำให้สะเทือนใจ เจ็ด สนับสนุนการทำกิจกรรมที่ช่วยทำให้รู้สึกผ่อนคลาย เช่น การทำกิจกรรมร่วมกับครอบครัว ออกกำลังกาย สวดมนต์ กิจกรรมอาสาหรือบำเพ็ญประโยชน์ หากปฏิบัติตามคำแนะนำแล้ว อาการไม่ดีขึ้น ควรพาผู้ป่วยไปพบจิตแพทย์